สวัสดีต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ดาวไม่ได้ขยับ มันก็มีแค่ดาวตัวเล็กตัวหนึ่งที่ท่านขยับในช่วงรายวัน แต่ถ้าถามว่าช่วงต้นเดือนดาว 9 ดวงเป็นอย่างไร ก็ยังอยู่ในที่คงเดิม ก็ถ้าจะมองลึกทางด้านโหราศาสตร์มันก็จะมีส่วนลึกที่เดินด้วย แต่ว่าเราคงไม่ได้ใช้เอามาทำนายในภาพรวม ถือว่าคุณยังมีเรื่องโชคดีอยู่มากมายสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุม ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ตัวแสงสว่างจะเข้าไปสู่เรือนภพวินาศก็บอกแล้วว่าวินาศมันมีทั้งมุมบวกมุมลบ ในโลกนี้มีทั้งมุมดีมุมชั่วแม้แต่ตัวเราเอง แม้แต่ตัวเราเองจะดีจะชั่วเรื่องอะไรเท่านั้นเอง โลกนี้ถูกสร้างมาให้คละเคล้ากันไปหลากหลายรูปแบบ คนคนนึงไม่สามารถบรรจุ เป็นพันเรื่องของชีวิตได้ ก็เลยต้องแบ่งกันไปทีละเล็กละน้อย ถามว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ถ้า ท่านที่ อยากจะมีโชค ถ้าท่านอยากจะมีโชค หรืออยากจะไปติดต่อธุรกิจ หรืออยากจะไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่ จะไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็ขอให้ใช้ช่วงเวลาวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ช่วงนี้ถ้าจะติดต่อเจรจาการซื้อการขายการแลกเปลี่ยน หรือการสร้าง ทรัพย์สินสร้างหลักทรัพย์ หรือจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับชีวิต ลองใช้วันที่ 4 5 6 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นตัวดำเนินการแทนนะคะ แล้วถ้าถามว่า จะไปเคลียร์จะไปเจรจา จะไปต่อรอง หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็อาจจะเกิด คู่กรณีคู่ต่อสู้ หรือคนที่เราจะไปพูดคุยด้วย อาจจะเมตตา ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนในวันนั้นนะคะ อย่าใช้อารมณ์ ก็วันที่ ประมาณ 6 7 8 ช่วงนี้ค่ะสำหรับท่านที่จะไปเจรจาติดต่อหรือไปขอความช่วยเหลือ หรือเราอยากจะให้คนที่เขา อยากจะช่วยเหลือเราอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ วันที่ 6 7 8 อย่างเงี้ยค่ะ ไปได้ ส่วนสำหรับใครที่จะเคลียร์เรื่อง การงาน เรื่องญาติผู้ใหญ่ เรื่องคนในครอบครัว ถ้าอยากจะเคลียร์ก็ใช้วันที่ 9 10 11 ประมาณนี้ 9 10 11 นะคะ ส่วนการเดินทางตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง การที่ดาวศุกร์ยกเข้าสู่เรือนภพลาภะก็บอกแล้วว่ามันมีโอกาสเกิดโชคถึงแม้ว่ามันจะมีดาว3ดวงอยู่ด้วยกันก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยทั้ง3ดวงก็ไม่ได้ขัดกันมาก แล้วดาวโชคของคุณก็เข้าทับตัวทับตนคุณอยู่ เอาวันเวลาที่ดิฉันพูดคร่าวๆนะคะว่าเราจะไปทำเรื่องอะไร ไปดำเนินการในช่วงนั้นขอบคุณค่ะ